จากผลงานการคุมทีมแบบชั่วคราว สอง นัดของรุด ฟาน นิสเตลรอยตำนานกองหน้าของแมนยูเนี่ย ดูจากกระแสของแฟนบอลดูจากคอมเมนต์ในเกมที่เจอกับเลสเตอร์รวมไปถึงนัดล่าสุดที่เสมอกับเชลซีเนี่ย หลายคนอยากให้พี่รุดได้อยู่กับทีมต่อไปเป็นผู้ช่วยโค้ชของอาโมริมก็ได้ไม่มีปัญหาซึ่งเราน่ะอยากให้เป็นแบบนั้นแต่นักเตะภายในทีมเนี่ยเขาอยากให้เป็นแบบนั้นหรือเปล่าวันนี้ไปดูกันก็หลังจากรุด ฟาน นิสเตลรอยที่เป็นทีมสตาฟของเอริกเทนฮากเนี่ยได้รับมอบหน้าที่ให้คุมทีมแบบขัดตาทัพหลังจากกุนซือชาวดัตช์ถูกปลดออกไปโดยเขาจะคุมทีมรวมสี่นัดก่อนที่รูเบนอาโมริมจะย้ายมาคุมทัพปีศาจแดงตั้งแต่เกมบุกไปเยือนอีฟสวิตทาวน์ในศึกพรีเมียร์ลีกวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนี้ซึ่งกุนซือชาวโปรตุเกสจะนำทีมงานของเขาย้ายตามมาด้วยรวมห้าคนและด้วยเหตุผลนี้จึงคาดว่าพี่รุดน่าจะต้องอำลาทีมไปหลังจบภารกิจแต่อดีตตำนานกองหน้าวัย สี่สิบแปด ปีเปิดใจไปแล้วว่าเขาหวังจะได้อยู่ช่วยทีมต่อแม้จะยังไม่เคยพูดคุยกับทีมผู้บริหารก็ตามโดยก่อนหน้านี้พี่รุดก็ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อหลังมีนักข่าวถามว่าคุณจะทำหน้าที่นี้ต่อไหมหมายถึงเมื่ออาโมริมเข้ามาคุณจะเป็นผู้ช่วยของเขาอีกหรือเปล่าซึ่งพี่รุดก็ตอบแบบชัดเจนว่าผมไม่ได้คิดแบบนั้นผมอยู่ที่นี่เพื่อช่วยสโมสรนั่นเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดผมพยายามอย่างเต็มที่เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีในวันอาทิตย์นั่นคือสิ่งที่ผมโฟกัสยูไนเต็ดคงเป็นงานเดียวที่ผมเลือกจะเป็นผู้ช่วยผมต้องบอกว่าผมสนุกกับบทบาทนี้มากผมมุ่งมั่นที่จะทำหน้าที่ผู้ช่วยผู้จัดการทีมและผมทำมันด้วยความภาคภูมิใจสุดๆเป็นไงหวานเจี๊ยบอยู่เป็นถ้าถึงขนาดนี้แล้วอ่ะผู้บริหารให้แกอยู่เถอะซึ่งต้องบอกว่าตอนนี้ทั้งตัวพี่รุดเองรวมไปถึงเด็กผีและนักเตะภายในทีมน่าจะเห็นตรงกันว่าสโมสรควรทำทุกอย่างเพื่อให้พี่รุดได้อยู่กับทีมต่อไปแม้ว่าจะเพิ่งแต่งตั้งรูเบนอาโมริมขึ้นมาเป็นกุนซือคนใหม่ถาวรก็ตามเพราะว่าล่าสุดมีรายงานข่าวจาก Sky Sport ออกมาเปิดเผยว่านักเตะแมนยูแสดงความต้องการให้ฟาน นิสเตลรอยอยู่กับสโมสรต่อไปโดยแหล่งข่าวของ Sky Sport บอกว่าได้มีการแสดงความรู้สึกกันภายในทีมและพวกนักเตะเชื่อว่าพี่รุดสมควรได้อยู่กับสโมสรต่อไปแม้ว่าอาโมริมจะเข้ามาเป็นกุนซือแล้วก็ตามนักเตะทุกคนชอบพี่รุดและเข้ากันได้ดีนักเตะให้ความเคารพในตัวเขาเพราะรู้ดีว่ารุดเข้าใจถึงความกดดันในการลงเล่นให้ยูไนเต็ดพวกนักเตะหวังว่าพี่รุดจะยังเป็นส่วนหนึ่งในทีมงานของสโมสรต่อไปเออก็จริงนะ มันเป็นตำนานสโมสรเคยอยู่กับทีมมา แรงกดดันถาโถมเข้ามาตอนที่พี่รุดย้ายมาใหม่ๆแกรู้หมดทีมเล่นแบบไหนแกรู้หมดแถมแกก็ดูน่าจะได้รับความเคารพจากนักเตะจริงๆด้วยแหละซึ่งหลังจากนี้เด็กผีก็คงต้องติดตามข่าวกันต่อไปนะว่าสรุปสุดท้ายแล้วรุดฟานนิสเตลรอยจะยังได้อยู่ในทีมงานสตาฟโค้ชของรูเบนอาโมริมหรือเปล่าโดยส่วนตัวของพี่อ้นเองพี่รุดอยู่ยังไงก็มีประโยชน์แน่นอนแกจะเป็นตัวเชื่อมระหว่างนักเตะและก็กุนซือใหม่อย่างน้อยๆแกอยู่กับทีมมาก่อนแกรู้อยู่แล้วว่าสโมสรต้องการอะไรแฟนบอลต้องการอะไรหรือถ้ารูเบนอาโมริมอยากเล่นในรูปแบบของตัวเองมันควรจะต้องทำยังไงเออประมาณนี้เลยนะเพราะฉะนั้นคุยกันให้รู้เรื่องระหว่างรุดฟานิสเตลรอยกับผู้บริหารไม่ว่าจะเป็นเซอร์จิมแบรดคลิฟทีมงานหลังบ้านด้านฟุตบอลชุดใหม่รวมไปถึงคุยกับรูเบนอาโมริมให้เรียบร้อยด้วยว่าอยากให้พี่รุดอยู่ต่อหรือเปล่าและเด็กผีล่ะอยากให้พี่รุดอยู่เป็นสตาฟโค้ชหรือเปล่าก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยใต้คลิปกันได้เลยนะครับดูจบแล้วอย่าลืมฝากทุกคนกดติดตามพี่อ้นแฟนผีไร้ขนด้วยนะ